นะครับ เมื่อดู ก็เป็นยังดอก เอ้ยเว้ยหมาแมงไง เอาครับพี่น้อง บรรยากาศย่ำขึ้นครับประมาณสองทุ่ม นะครับ ออกมาย่ำอ่า มองครับพี่น้อง ก็ได้แพร่ลำเก่ามาครับ มื้อนี้ครับวันพระใหญ่นะครับบุญเขาจี ช่วงนี้ว่างนะครับถ่ายคลิปได้เท่าละหลายคลิปอยู่ครับ ยามคืนครับพี่น้องบรรยากาศ ลมพัดมาว่างวิ่งว่างวิ่งครับ โอ้เสียงลมครับพี่น้อง ป่องไปครับอันนี้ครับกุ๊กย่างไงนะครับ ทางเดินเรา ลิขสิทธิ์ด้วยลิขสิทธิ์ ครับพี่น้องตะบอยลงไปแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าสิได้บ่ได้ครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวผมว่าขึ้นไปถึงบ้าน ครับบรรยากาศแบบนี้นะครับเป็นตะนอนอยู่ตรงให้ตรงหน้าบ้านเฮาครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ สรุปแล้วได้ไหมครับ เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ฝั่งแล้วนะครับ สิกลับบ้านแล้วนะครับอาสำหรับใครมาคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมครับผมแก้ว โอ้โห มาแล้วครับ โอ้ หน่อยครับหน่อยเตอะเลยครับ คุณครับตะบอยบุญครับ อันนี้แถมช่วงท้ายนิดนึงนะครับผม
เบิ่งหำนะครับ
<laughs> บอครับช่องบินโอ้คลิปบินแน่นอน เมื่อนั้นไปไทยหาปักหม้อแม่มนะครับคลิปบินเลย <laughs> เอาครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแจ้งครับผมครับ